ยากที่จะปฏิเสธได้ว่าโคมไฟยอดนิยมในปี 2024 นี้ค่ะ เป็นโคมไฟโมเดิร์น luxury แล้วเรนนี่นะคะ ได้รวบรวม 10 โคมไฟยอดนิยมที่ลูกค้าชอบใช้อยู่ปัจจุบันนี้เป็นอินเทรนด์สุดๆนะคะ มาให้ในคลิปนี้แล้วค่ะ มาเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะโคมไฟพวกนี้นะคะ จะเป็นโคมไฟแนวแบบสเลดนะคะ น้อยๆแล้วก็มีความสว่างมากในตัวเองนะคะ บวกกับความแวววาว luxury นะคะ รวบรวมกันโอ้โหเป็นอะไรที่แบบทีเด็ดทีเดียวค่ะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ก็เป็นโคมไฟมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะออกแนวสีเทาๆเทาๆเก๋ๆนะคะโอ้ ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ พวกนี้นะคะก็มีสีให้เลือกข้างในนะคะ แสงนะคะคือมีสีขาว สีนวลนะ แล้วก็แสงสองสี warm ๆนะคะ สวยๆทีเดียวเลย แล้วนี่คือข้างหลังของฝนค่ะ เป็น 10 โคมไฟยอดนิยมจริงๆค่ะ นี่ตัวนี้ก็มาใหม่ล่าสุดค่ะ ไม่มีเคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนนะคะ เป็นแบบว่ารวมๆเก๋ๆนะคะ เป็นสีดำด้านๆนะ ผสมกับสี rose gold ว้าววางบนโต๊ะอาหารนี่ก็คือโอ้โหใช่ย่อยเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะบอกแล้วว่าโคมไฟโมเดิร์น luxury ในเทรนด์ปีนี้นี่เก๋ไก่น่าดูเลยค่ะ แล้วด้านหลังของฝนทั้งหมดนี่นะ เป็นโคมไฟที่เรนนี่รวบรวมมานะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะฝนจะพาชมรายการทีละตัวทีละตัวเลย ให้ลูกค้าได้เห็นกันอย่าลืมนะคะ กดไลค์เรนนี่ไว้ด้วยนะแล้วคุณจะไม่พลาดโคมไฟดีๆในปี 2024 นี้ค่ะ